ดูวัยรุ่นวัยใสวัยมีเรื่องเรื่องอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดทัน ตำแหน่งรองสารวัตร กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน คดีนี้ตำรวจได้ รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาท
คุณลุงคนนี้ถึงวัยจะแก่แล้วแต่ใจเด็ดชอบคบแต่เพื่อนวัยรุ่น
พี่นี่คิดไม่ผิดเลยนะที่เข้าร่วมกลุ่มของพวกผมอ่ะ
ใช่ ทำไมอ่ะ
โอ้ยก็พี่อ่ะหน้าโคตรเด็กเลย
โอ้โหอ่อนกว่าวัยอ่อนกว่าวัย
ใช่เหรอ
ดูไม่รู้เลยว่าคนละรุ่นกันอ่ะเหมือนรุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
หน้าเด็กเนี่ยนะ
จริงเปล่าเนี่ยจริง
โอ้โหปลื้มปลื้มปลื้มเด็กมันหลอกให้ลุงเลี้ยงอ่ะเด็กหน้าเด็กที่ไหนแล้วแก่ชัด
พวกเองเนี่ยสามคนนะจะสั่งอะไรเพิ่มนะสั่งมาเลย
โอ้ย
มือนี่ข้าเลี้ยงหมด
ๆหลงกลมันละ
ไอ้เดี๋ยวจะสั่งให้แม่ค้า หน้าเด็กคนเนี่ย
เดี๋ยว
ขอสั่งข้าวเลี้ยงพวกเด็กๆหน่อยแล้ว
โอ้ยตายแล้ว นั่นไงนอกจากหน้าแก่แล้วเนี่ยยังหน้ามันไส้อีกก็อย่างเงี้ยมีหน้าถึงได้โดนเด็กมันหลอกมาเลี้ยงเนี่ย
อีกนิดนึงนิดนึง
ยังไง
พี่อ่ะ ต้องไปแต่งตัวเหมือนพวกผมเราจะได้เป็นพวกเดียวกัน
เหรอจริงเหรอ
จริงนี่แต่ที่สำคัญกว่าเสื้อผ้านะพี่ต้องไปทำผมแบบพวกผม
โอ้โห
ผมอย่างงี้นะ
ใช่
แล้วต้องทำไงอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวผมพาไปทำร้านที่พวกผมทำรับรองออกมาเหมือนกันเป๊ะเลย
ผมด้วย
จริงมาเนี่ย
โอ้ยฝาแฝดเลยฝาแฝดเทียบกัน
โอ้ย
แม่ค้า มีอะไรมาให้หมดเลย
เอาแล้วสั่งใหญ่เลยทีนี้โอ้ยมันไม่เหมือนหรอกลุงมันหลอกลุงทำยังไงก็ไม่เหมือนพวกมันหลอกแกกว่ากันตั้งเยอะแต่แกก็ไม่รู้ตัวนะครับในที่สุดแกก็โดนหลอกให้เสียเงินเข้าร้านทำผมจนได้
เป็นไงวะ
พี่โคตรหล่อเลยเหมือนผมเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนตรงไหนวะเนี่ย
อ่อนกว่าวัยอ่อนกว่าวัย
เดี๋ยวสั่งเองสั่งเอง คืนนี้นะข้าคนเดียวที่เป็นเจ้าภาพ
เฮ้ยอย่าไปเรียกเขาลุงได้ไง
เรียกใครลุงวะ
ก็เรียกลุงไง
เขาดูว่าเขาเป็นพี่อยู่นะเนี่ย
ลุงคนไหนวะ
ก็ลุงนี่แหละมีลุง
ย้ำ
เดียวเนี่ยลุงเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
แล้วไอ้พวกนี้ล่ะ
ไอ้พวกเนี้ยมันพวกเด็กๆก็ลุง
แล้วข้า
ย้ำอีกแล้ว
ผมไม่อยากจะถามมาว่าลุงอะไปตัดผมอะร้านไหนมา
แทงใจดำ
จะเรียกทีนี้มันเรียกอะไร
ย้ำอีกลุงนั่นไงโอ้โหห้ามไม่ทันแล้ว ก็พวกแกนั่นแหละไปหลอกจนลุงเนี่ยแกคิดว่าแกเป็นพี่ สงสารก็แค่ไอ้คนโดนต่อยเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแค่เรียกลุงตามความจริงเฉยๆเท่านั้นเองโดนซะได้ โอ้ยโอ้ยกางเกง ลุงใจเย็นๆเอ้ยพี่ใจเย็นๆโอ้โหสงสารแต่ไอ้คนโดนต่อยเนี่ยมันคงคิดว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา
นึกอยากจะถามทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นตัวเราต้องเป็นตัวเราตัวเราเรื่อยเลย
ลุงไปต่อยเขาทำไม มันเรียกผมว่าลุง เรียกลุงไม่ถูกเหรอ ที่แกรู้จักข้างๆบ้านส่วนใหญ่เขาเรียกแกว่าพี่ พอแกเรียกว่าแกว่าพี่ แกว่ายังไม่แก่ เรียกแกลุงอีก ทีนี้แกไม่สนใจเลยแกต่อยเปี้ยงเลย คนอื่นเรียกแกพี่หมด คนนี้เรียกลุงเรียกแกลุง แกเลยไม่พอใจก็เลยทำร้ายร่างกายเขา
อีกคนอยากเรียกลุง อีกคนอยากให้เรียกพี่ สุดท้ายเรียกรถพยาบาล
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เจ้าของเรื่องอย่าเรียกลุง